สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับอ่าตอนนี้ก็ สิบสี่นาฬิกานะครับยี่สิบสองนาทีนะครับเราจะ นะครับตั้งอิฐบล็อกขึ้นนะครับ
กี่ร้อย
ขึ้นประมาณ
โอ้มันสั่งมาตอนนั้น ห้าร้อยได้ไหม
เอาต้นไม้มาลงเนาะ
ประมาณห้าร้อย ค่อยก็จำไม่ได้เพราะว่าเพิ่นสั่งมาตั้งแต่
ก็
แรกๆเล่นมา
ก็เป็นเจ้าภาพที่ปีนั้นเจ้าภาพไม่รู้จะทำ
ป้อมก็นั่นมา
ห้าร้อยเก้าห้าสี่สิบห้า
ต้นไม้ดอกอะไรที่มันที่มันลุ่มลุ่มล่มอ่ะมันร่มรื่นหน่อย ร่มรื่นแล้วก็ให้ให้ เอฟ ซี นั่งกาแฟแล้วก็ มาสามโมงก็ได้
ถ้าห้าร้อยนี้เอาอีกห้าร้อยมันจะขึ้นได้ประมาณสาม
ห้าร้อยช็อตห้าร้อยก้อนบอก
เออนี่มัน นูว่าเอามาห้าร้อยมันได้ขนาดนี้
อืมอันนี้ห้าร้อยใช่ไหมพ่อ
ห้าร้อยก้อนเออรวมทั้งนั้น
เมื่อกี้ห้าร้อย
ห้าร้อยก็หกพันพี่
นี่มันขึ้นขนาดนี้
อีกห้าร้อยก้อน
ขึ้นอีกสามแถว
สามชั้น
ได้ประมาณสามแถว
ขึ้นสามชั้น
สามแถว
สามชั้นสองชั้น
เศษเศษ
ก็ตอนนี้เนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันห้าร้อยก้อนไหมหมดพื้น
อืม อ่า
ฮะ
ซื้อมาในห้าร้อยก้อน
อืม
ทีนี้เรามาวางเนี่ยมันได้ขนาดนี้
อืม
ตรงหน้าไม่ใช่บ่สั่งตั้งใส่สั่งที่หลังเลยเนาะนะ บ่ได้รวมตัวนี้บ่นะ อิฐบอก อิฐอันนี้
หมายถึงไปสร้างวันนี้เลยก็ได้
ตั้งข้างหน้านะ
ทำกันเลยก็ได้ดูนะ ทำมั้ย ทำสร้างวันนี้เลยไปลงมาไปค่อย
อืม
ฮะ
ตั้งได้แล้วแหละ
สามชั้น
สามชั้นมันก็แค่นี้
เออขึ้นมาเนี่ยนะ
อ่า
โอเคแล้ว
ถ้าทำข้างเดียวมันไม่แข็งแรง ข้างเดียวมันจะดีประสานเดียว
ฮะ อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
แต่ว่าทำขึ้นมา ทำขึ้นมาสามชั้นแล้วทำเหมือนตัวนี้อีกอันหนึ่งไม่ได้แข็ง
คือว่าตรงนี้เราต้นไม้มาใส่ใช่ไหมครับแล้วให้ร่มๆแล้วเอาที่อ่ะแพ้ที่โอ้โหสามสี่ตัวตั้งไว้
อืม
นี่น้ำเหล็กน้อยที่เหล็กโยงตรงนี้ตรงนี้
ตัวนั่ง อืมก็จะตีเขานั่งไงมันนั่งเบิ่งนี้ทางเข้าทางทางเดียว นั่งได้ ห้าก้อนนะ ไปไปตั้ง
ก้อนเท่าไหร่เลยพี่มัน
เก้าบาทไม่ไม่ฟื้นไหม
มาเนี่ยลายดอก
เก้าบาทเอาเอาลายเดิมให้ผมก่อน
ดอกบัว
ลายดอกบัว
ดอกบัวมีอยู่
ห้าก้อน
อันนี้น่าจะสั่ง
นี่สีทำมี
บอล มี
ถ้ามี
นี่สีทำมีดอกบัว
เพราะว่าที่มันสั่งมาตอนนั้นทาง โรงที่เขาทำร้านที่เขา
โดยตรง
อันนี้โดยตรง
ก็นี่ให้เขาสั่งแบบมีลายก็แต่สั่งมาไงนั่น
อืม
พันก้อน ทีนี้ค่อยสั่งตัวนี้มาพันก้อน
อืม
คนละอย่างเลยนี่อันนี้แต่สั่งแบบเสากลมสั่งแบบนี้มาทำแท่น เลยจากแท่นก็มาสีนี้
อืม
พันก้อนขึ้นทำ สามสิบ สูงสิบเซน ก็หกสิบเซน สูง ถ้าสามชั้นเนี่ยคนเหยียบเข้าเหยียบออกข้ามไปข้ามมายิ่งเป็นคนแก่
โอ้ สามชั้นไม่ไม่ข้ามข้ามได้แล้ว
ไม่ได้แล้ว
ยิ่งเป็นคนแก่เข้ามาโอ้
ลำบากและงานอย่างครับ
เออเออ เออปิดซะ <laughs> ปิด
สาม
ตาย
ขึ้นมาอีกสามแถวบอกครับดู
อันนี้สิบ
เปิดว่าน้ำ
อันนี้สิบขนาดนี้สิบนี่
ขึ้นที่ปูแล้ว
นี่ดิหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เพิ่มขึ้นมาอีกเจ็ด ต้องตัวนี้ปิดเลยแล้วเนี่ย
ใส่แต่นั้นบอนะเราแค่ฝั่งนี้ก่อนนะ
อืม ปิดเลยละ
สั่งให้เขามาส่ง
อืม
วันนี้เขามาส่งนี้วันนี้วันพระเราทำไม่ได้
อืม
เออใช่ลืมไป
พระทำไม่ได้ สั่งไปเขามาส่งพรุ่งนี้ ก็มาแต่งปูนที่ลุงจิมกับลุงพันธุ์ทำให้เลอะเทอะหมด ทิ้งวันนั้นน่ะ
แล้ว
ไอโอทำ โอ้
แกะมันแกะไป
ฮะ
อันนี้ เขา
มาเป็นไผ่กับไผ่ว่าแล้วว่านี่นี่
พ่อใครพูดนี่นะ
เออไม่เป็นไร
นับก่อนนับนับแถวรู้แล้วนี่นับแถว อ่ะให้ไปน้องนับไหม นี่แล้วนับไปผุนจะกอด แล้วคู่ได้ละบัด
สูงเลยแหละตรงนี้แหละ
เออ
ทำข้างเดียวก่อน
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
ทำข้างเดียวก็ต้องใส่เหล็กเหมือนเดิมเพราะอันนี้ก็ใส่นะ ใส่เหล็กสามมา
บอกอันนี้มันจำแล้วอันนี้บอกก็ได้นี่เอาไป
ใส่เหล็กแค่เป็นเป็น ไม่ได้รู้มันนุก็ทำอยู่นุทำเป็นเป็นคนชอบนะทำงานกำแพงกั้นกำแพงเนี่ย ทำกำแพงกั้น
ไม่ได้เบิดแล้ว
คือเลยนะพี่นะเลขสามเลย
สามเลย
เลขสามเต็ม เลขสามเต็ม
หนึ่งร้อยหนึ่งก้อน
หนึ่งร้อยหนึ่งก้อน
หนึ่งร้อยหนึ่งก้อนครับพี่ ก้อนที่สอง
หนึ่งร้อยหนึ่งก้อนแถว
เจ็ดร้อย
ข้างละเจ็ดร้อยเป็นสี่
เอาเอา
พันห้า
เอาข้างเดียว
พันห้าร้อยก้อนเอา
เอาข้างเดียว
เอาข้างเดียวบ่
ข้างเดียวเอาขึ้นมาเจ็ด
เจ็ดร้อย
พันก้อนพอดี เอาพันหนึ่งพอดีเผื่อไว้สามร้อย
ทำแล้วนับแล้ว
ว่าที่เอาขึ้น
แม่บ้านบ้านที่บ้านไปบอกยังไงพอ
ผมจะฝังเสาครับลงไป ฝังเสาเนี่ย
เอาเอาเล็กก็ได้ตัด
เอาเอาเหล็กมาเสริม
ใส่แล้ว
ตัดเล็กเสียบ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  จ้ามเขาเอิ้น
บอกว่าหัว สามเซน
โอ้ยหมด เล่นตำกันร้อนเลย
เดียวก็พอนะ
เออแมน
ที่พ่นสีเหลือง ที่พ่นสีไอ้บอก
ไม่ให้พ่นอ่าพี่พี่จ๋าพี่พ่นแต่ว่าการพ่นมันต้องมันแปะ